มีการขายพระละ
อืมครับครับ
ฮะแล้วก็ออกมาเต็มตัวปี 42
อือฮึ หลังจากนั้นแหละคือขายพระอย่างเดียวเลย
อาชีพเดียวเลย
ว่างแล้วก็ไม่ทำอาชีพอื่นแล้วขายพระอย่างเดียว
ฮะ อืม
ตอนนั้นช่วยเล่าย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมช่วงที่ไป ท่าพระจันทร์บ่อยๆ
ฮะ
คือผมรู้สึกว่าที่ตรงเนี้ยมันเรียกว่าเป็นที่จุดเริ่มต้นของเซียนพระหลายๆคนเลยนะฮะ
ใช่ใช่ฮะ
ถูกไหมฮะเลยอยากจะรู้ว่าเสน่ห์ของที่นี่ณวันที่พี่ดำมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยเขามีที่ท่าพระจันทร์เขามีเสน่ห์ยังไงหรือมีเรื่องราวยังไงที่แบบน่าสนใจบ้างอยากเห็นบรรยากาศ
มีอย่างที่เห็นแน่นอนก็คือ ลูกผู้ชาย
ครับ
ไม่มีการการันตีการซื้อพระของ แต่ละเซียนต่อเซียน
อืม
และส่วนใหญ่ซื้อก็คือ one man
อืม
ไม่มีเรียกพวก
อ๋อต้องจบคนเดียว แพ้เกต้องจบเลย